ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sticky Rice Gaming เนาะเขามาอยู่กับเกมเศรษฐีอีกแล้วเนาะมื้อนี้กับเกมเศรษฐีที่ว่าเจ็บมาจากอีเวนต์ที่แล้วเนาะเจ็บซ้ำหลายเนาะ9,000หรือว่าร่วมกันเป็นหมื่นๆพุ่นเนะาะบ่ได้ตัวละครยังเลยมื้อนี้จะมาตามหาจีข้างล่างที่ว่าเาขามาตามหาเนาะเป็นจีข้างล่างอัปเกรดขึ้นเนาะจีข้างล่างไซด์าาาดาร์กว่าซั่นอืมจะมีนี่เนาะ ดาร์กอุปกรณ์เคลนแบบเรือวาร์ฟเนาะแล้วก็มีดาร์กรดนก็ปีลาซ่าที่ถุงในประเทศเนาะแล้วก็มีรองเท้าดูร็อบเนาะแล้วก็มีดาร์กอุปกรณ์เคลนแบบตึกลอยฝาเนาะแล้วก็มีมีผู้รัชาจน์สลัดแล้วก็มีแกนเมล็กกักขังเนาะมิติจีเครื่องล่างที่จะได้เนาะและ้วก็เกม <laughs> หูว่าวมีเพียดเนาะซุ่มกองฟีแต่ได้ไดอบวกมาสามอันเนาะ ก็เลยว่าไปหาเพรมาเนาะบลินลีกแน่แล้วก็ปีแน่เนาะหน่อยหนึ่งคจอยากได้ดัรกๆนี่มันอยากได้สองจีนี่เนาะดากอุปกรณ์เคล็แบบเรือบาบนี่เนาะบอลเพิร์เซนส์ไลายเนาะแ้วก็อยากได้อ่องเท้าดูรอบนี่เนาะตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาตัวใดมีเพรอยู่สามพันหารอยเพจเนาะแ้วก็ได้อีบวกมาเลยเนาะสามอันจะมาตามหาให้เบิ่งมันจะปิดหรือบ่เนาะ ทำปรลืมกันเลยเนาะเลิมเลยหาซิบมีเผ็ดหน่อยเนาะบมฮัทอนสี่พันรับหาซิบเผ็ดทำเอ็ดเนาะข้อโอ้โหแเทมนี่มาเนาะแต่ว่าประเปิดนี่โอเคแต่อมาเนาะโอเคเอบวกมาอีกอันหนึ่งเนาะเอบวกเขามี4ีอันเนาะยังขาดอีกอีกอีกสีอันเนาะ โอ้โหสามพันหารอยหาสิบเพชรโอ้โหยังบุมในอเอเอ็นหนึง่งเอบวกอันหนึ่งเนาะโอ้โหโอเคหารอยหาสิบเ 50, พชรผ่านไปเนาะในออเอมาสองอันเอบวกมาอันหนึง่งก็ยังตรงกันเอบวกอีก เสียนเนาะโอ้โหโอขอปิดทอนอยากได้แห้งเนะงาะนกทาวดูรอบโอ้ยสิไดลลบเกมทิมดูยังโบมาเลยโอ้โหโอเคเปิดกลองฟรีก่อนถ้าจ็บ อ,อีเวนที่เนาะจักสีเห็ดทีไแนเนาะอีเวนต์ที่นนเหลียวโบนัสเห็ดเลยบนนเบิดไปเก่าฟันเพชรเนาะถ้าเพชรยังเหลือโบเห็ดอีเวนต์ที่เหลียวมาเห็ดอีเวนต์นี่นะจะได้ซองจีเนาะโอเคเอบวกเแล้วเนาะถือว่าเกมยังเขินใจอยู่เนาะยังขาดไอบวกอีกสามอันเนาะเบิ่งเสียก่อนเสียก่อน แต่ว่าเ e อี่ยังขาดลายเนาะเอ e บวกเนี่ยขาดอีกอีกสามอันเนาะแต่ว่าเ e อี่ยังขาดอีกเบิ่งเจ็ดอันเนาะเอีโอเคเขาจะได้ตามหาอีกน 2, เนาะสองพันเจ็ดร้อยเพชรอืมขอปิดทอนโอ้โหอ,อย่าทำแบบนี้ ทุบชั้นเลยโอเคแต่อ e, มาเติมหนะ่อยเนาะเอยังอีหกอันเอบวกยังอีกสามโอ้โห e, อื oh. mm ้มอีสมาให้หน่อยเนาะโอเคแต่อ e, มาเพิ่มอีกเอ e, ยังอีขาเนาะ Uh huh. หมดไปแล้วหนึ่งพันหนึ่งพันหารอยพิษเออยังอีบวกสามอันอียังหาเนาะเสียวอยู่เนาะ <c oughs> จากสิบปิดหรือเปลเนอะว่าสิบบตตนตามหาก็บสิไดายเนาะพอจีคือล่างมันอัปเกียรดขึ้นมาหลายเตือมเนาะความโหด โดยเฉพาะอุป,ปรกรณ์อ่าอุป,ปรกรณ์เคียนแบบเรือวาบเนาะดีเทมไม่จากไดเนาะเปลินกับคอมโบกับอ่าอีวสูสปีดมีเมียนเนาะพอปุร์เซ็ตมันลายโอ้โห,โหปูมาเลยอื้อโอ้โห,โหเหลือม แสงมาทรงอันแต่บุไนไอบวกเนาะโอ้โหทางหอดพันเพชรนี่บุตรงวังเลยนะสิบุปิดเนาะอือโอ้โหมีเ่บีโอ้โโอโสุดว่าคลายกี่ข้างล่างแกยเข็ดก่อนเพชรดหน่อยเนาะ เพชรบุายคือแต่ก่อนเนอะเจออีเวนต์ซุ่มแบบใหม่ไม่เห็ดเสร็จเนาะเจ็บห <c oughs> ลายคนกับเจ็บไปตามๆกันเนาะโอเคมึงนีเปิดกล่องกระเจ็บแก่เข็ดแก่เข็ด,แ,ขดแบทหนึ่งเนาะโอเคหามามิ่มซุ่มตัวเนาะอื้อหือแก่เข็ดเนาะ กลายเป็นเขตเติมโอ้โหออกอยากเนาะอีเดียร์มันเดียวโอ,โอเคเปิดกลองฟรีก่อนมาน้ำกลองฟรีใหแนไหเนะาะจะจะมดไปหอดสองพันหาลอยเพดเนาะ,นะยังบุทบันไดเนาะ โอเคสิเจ็บจากอีเวนต์นี้อีกแล้วเค okay, หากันต่อโอ้โหบุมมาเลยเนาะพันเผ็ดเนี่ยโอ้โหเกินไปเนาะฮอดเกาลอย 900, เผ็ดเลือเกาลอยเผ็ดเลยคือสิบบุบปิดค <laughs> okay, เอีมา อีมากับสวย,ยบุไรีเนาะอีบวกมาเลยขีอีมาลุลวะอีบวกองใครเน่โอ้โหสุ่มกองฟี่ยังอีกหาลอ,อยเพช็ดเนาะสามพันเพช็ดอีออกมา้อยเดียวเอาฟีมาหล่อเนาะหล่อให้เบิดเพช็ด เจ็บเจ็บ hmm. อีเวนต์เนี่ยหาลอยหาสิเพรสุดท้ายโอ้โหเสียงมาซองแต่ว่าบุได้เจ็บครับคเอบวกมาแล้วขาดไอบวกอีกซองอันเนาะมันขาดหน่อยขาดลายเนาะ จบแบบนี้โอเคจบครับผมโอเคเะนี่ยับดีบวกอันหนึ่งขอโทษอันหนึ่งโ okay, <Okay, S 1> อเคบบมาเนาะเจ็บอีกแล้วอีเวนต์นี่เอกันยังบุกขบเนาะเอกกบบุกเฮมา ปกติถ้าให้อีกันคืนมากเลยเขาพออุดใจนะเนาะอันนี้ขาดอบวกอันนึงเลยเนี่ยขาดอีก <c oughs> จะไลยมาตามหาอีกเนาะอืมอยังขาดสองเนาะเริ่องทะเลกไปก่อนอยังขาดสองอบวกยังขาดหนึ่งเนาะโอเคไปลงแหลกเนาะตายระวางสองอันนี่เนะาะจะจะซ้ำอ,อันนี่ <c oughs> โดนก็ปี้อ่ะลาซาถูกนิตทเก็อยากได้เนาะรองเท้ารูรอบก็อยากได้เขียนสินหาเพจเติมเนาะเบิงอีเวนต์เบิร์ดวันที่12เ,เอ่อวันนี้17เล้วเนาะโอเคเนาะกับพิษหวังอีตามเคยเนาะมีเพจหน่อยเน่แต่ว่าจากไดเนาะก็เลยมาตามหาให้เบิงสำหรับไพเที่ว่ามีเพจหน่อยๆก็ขึ้นหน่อยหนึน <c ười> นหน่งเนาะที่ว่าจะเหตุอีเวนต์แบบนี้พอส่วงลังมาเนี่อีเวนต์นี่ เพ็ดนี่ต้องรับหาหกพันเพดขึ้นไปเนาะจังปิดได้ิดจได้เนะาะมักหรือบบมกักแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ที่ส้มได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ